ลาสะดวกฝากเงินมาให้แม่ได้ว่าสะดวกสิ้นเดือนแล้วเด้
สวัสดีค่ะพบกับนกนะคะในช่องนกน้อยนำโชคนะคะเนาะ
เอาไปเขาว่าจังไดเขา
มื้อนี้นะคะเดินทางมาตามตัวเลขนำปู่สำนักสงฆ์เนาะปู่ก็ได้งวดต่องวดเนาะค่ะเนาะ
บ้านบอกเขาเด้เอาไปจ่ายค่าเลขเงินบ่ว่าซั่นเออเนาะ คันเอามาหน่อยบ่ถึงบ่บ่พอนี่เด้
งวดบางหันปู่ก็
หลายปานใดล่ะโอ้ยก็สามพันสี่นะคะซั่นเนาะ
ที่มาตามนะคะ อ่าโค้งสุดท้ายนะคะเนาะ ปู่ก็ให้สามแปดนะคะ แล้วก็ตัวรองเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเนาะบ่ได้เขียนลงกระดาษนะคะเนาะ
สามพัน
ผู้ใดที่เบิงฟังจบก็จะรู้นะคะเนาะ
จ่ายมื้อเช้าจ่ายมื้อแลงก็สามพัน
ค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกนำแน่เด้อค่ะ
สามพันสี่
เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวงวด สิบหก กันยายนเราจะไปตามตัวเลขนำกันเลย ว่างวดนี้จะได้ตัวใดนะคะ ปู่ได้แล้วนะคะเนาะปู่ได้งวดต่องวดเลยเลขออกปุ๊บมื้ออื่นก็ได้เลยนะคะเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะเนาะ
เป็นจั่งใด
โอ้ยงวดนี้ฝันว่า คือไปทางไหนบุแล้วพอออกกันนะ
อืม
พ่อพ่อพาขี่สามล้อเลาะทางไหนบุ เราเพราะเราก็จะไปขอไก่เขาเจ้าตัว
ว่าสิบ่มีเก่าอีกบ่ปู่
มีแล้วเนาะเก่าเนาะงวดนี้เก่ามาเน้นๆเลยแล้วพันเปอร์เซ็นต์พุ่นแล้วงวดนี้เนาะ
เปิ
เอ้ยมั่นใจเลยเนาะเจ้าค่ะ
ด พันเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
ฝันว่าก็จัง เราไปเรา ขอเราเขาจะให้สองตัวแล้วว่าจะว่า ก็จะให้ใกล้สองตัว
อืม
บัดนี้เลยถามบ่ออกว่าเจ้าเจียวเจ้าเจียวจักโตเจ้าเจียวบ่สองตัวนี่พ่อก็เลยว่าบ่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 เอาหลายมันเอาตัวเดียวสิพ่อออกว่า
อื
อืม
ม
ไก่จนไงพุ่นดิ
ไม่ตรงดิ
ก็เลย ตีว่าตัวเอาตัวเดียวก็ดีหนึ่งเก้าไปจังซั่นตัว เก้าหนึ่งเก้าสองไปจังซั่นตัว
อืม
จังสิเป็นจังได๋ล่ะวะความฝันเนาะ
ความฝันนะปู่เนาะ
แม่น
เป็นแนวทาง
นอนหลายฝันหลาย
โอ้ยเนาะ ว่างวดบางหนึ่งอะเนาะปู่เนาะเสียดาย
เสียดายซุงวดแล้วออกแต่ทางหน้าบ่ซุงวด
เนาะออกแต่ทางหน้า
เออออกเออออกแต่ทางหน้า งวดนี้สิออกทางหลังอยู่ดอกติงวด
ก็มามือสุดท้ายที่ว่าปู่ว่าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเนาะ โอ้
ฉันจำมันก็บ่ได้ก็ยังว่า ส่วนมากเลขนี่ ส่วนมากเลขนี่ ฉันฉันบอกเรา มันสิเข้าตั้งมันสิเข้าตั้งงวดที่แรกเออมันสิเข้าแต่เที่ยที่แรกเลย คันฝันบ่เที่ยต่อไปเนี่ยมันสิฝันหลายไปซื่อเลย
อืม
คันเข้าก็คือเข้าแต่ต่องวดจังซี่ล่ะ
จะต้องว่าเล่นบ่ปู่
อืม
ตาปู่มั่นใจเล่นบ่
อืม
เก้าพันเปอร์เซ็นต์
เก้าพันเปอร์เซ็นต์นะปู่
เอาเอาสามตัวลงเขียนสามตัวด้วย
ตามตัวตัวไหนปู่
เดี๋ยวเอาเขียนเอา ห้าเก้าสอง เออมันก็หาหาหนึ่งเก้านำ
หาเก้าหนึ่งให้กะหาหนึ่งเก้า
หาหนึ่งเก้า
หาหนึ่งเก้าเนาะปู
เออ ใกล้ตัวเดียวเนาะ
ใกล้ตัวเดียวจ้ะ
มันก็สองเออสองตัวก็เขียนเก้าศูนย์นั่นไหม
เก้าศูนย์ แต่ที่แน่ๆปูมักเก่าแห้งนะวันนี้เนาะ
เออมันก็เก้าห้า
เน้นตัวใดปู
คนเรื่องเล่นก็เล่น
ตัวสอง
เนี่ยสองตัวต้องเทิงเลย
ตัวหนึ่งตัวสอง
นี่เนาะ เน้นตัวนี้นะ
เออ
สองตัวนี้นะปู อืม
เรา อันฟันเห็นไก่เคยหมันน้ำอยู่เลย
มันยังไม่มาปู
เนี่ย
อืมนั่นดิก็ห่วงก็ห่วงเอาออกออกมัน
อืม
แต่ว่าห่วงว่าไก่มันก็โอ้โยกโอกรถ
อืม
ที่ไปได้อยู่กับปูงวดนี่เนาะ นั่นเห็นบ่สองเที่ยล่ะ
งวดวันหนึ่งงวดวันหนึ่งก็เขาให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เลยก็เลยตัดออก
อืม
เลขเจ็ดเก้าก็เลยจงมาแต่เจ็ดแปด
<laughs> ไปเลยว่าถือจำติ
ก็เลยว่าติ
โอ้ถึงเนาะ
หนึ่งสี่ก็ดันไปออกทางไหนยันแต่ไม่ได้ออก
<laughs>
โอ้ มันบอกว่า นี่เราเพิ่นว่านี่แข่งหาบกล้าแข่งกันได้เด้ แข่งโศกแข่งวัฒนานี่แข่งกันบ่ได้เด้
อืม
แม่นอยู่
แม่นอยู่เจ้าค่ะ
นะคะ
หาบกล้านี่มึงเอาขางละสิบเดียวนั่นกูก็เดียวได้คือกันนี่ล่ะ อ่า เมื่อกี้เราแท่งบ่ร้อยเศร้ากูขี่ได้คือกันร้อยเศร้า ตอนนี้แข่งโศกแข่งวัฒนาเนี่ยมันแข่งกันบ่ได้เพิ่นว่า
ค่ะ
ยก
อืม
ยกกับโศกกับวัฒนาแล้วกับดวง พระกุศลทำบุญได้หลายไว้
ค่ะ
นะฮะพระหาเจ้าก็ จักมืออ่อนตีนอ่อนตัวถ้าตีนอ่อนตัวอ่อนแต่มือก็พอละ
เจ้าค่ะ
อ่า เอาถ้ามันละ
ค่ะ
ถ้าดูร้ายจะอายไม่ออกปะ
โอ้ย เป็นจังได
โอ้ยงวดนี้ฟันว่า ก็ไปทางไหนบุก็พอออกกันนะ
อืม
พ่อพ่อก็ขี่สามล้อเลาะทางไหนบุ หลวงพ่อเราก็จะบอกขอไกลเขาเจ้าตัว
ว่าคิดว่าไม่เก่าอีกบ่ปู
มีแล้วเนาะเก่าทั้งวันนี้เก่ามาเน้นๆเลยแล้วพันเปอร์เซ็นต์ปุ่นแล้ววันนี้เนาะ
เปิ
เอ้ยมั่นใจเลยเนาะเจ้าค่ะ
ด พันเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
เพราะว่าก็จัง เราไปเรา ขอเราเขาจะให้สองตัวเราก็จะว่า เขาจะให้ใกล้สองตัว
อืม
บัดนี้เลยถามบอกว่าเจ้าเจียวเจ้าเจียวจักโตเจ้าเจียวมาสองตัวแล้วนี่พ่อก็เลยว่าบ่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 เอาลายมันเอาตัวเดียวสิพ่อว่า
อื
อืม
ม
ไก่จนไงพอดี
ไม่ตรงดิ
ก็เลย ตีว่าตัวเอาตัวเดียวก็ดีหนึ่งเก้าไปใช่ตัว เก้าหนึ่งเก้าสองไปใช่ตัว
อืม
ยังสิเป็นจังไดล่ะวะความฝันเนาะ
ความฝันนะปูเนาะ
แม่น
เป็นแนวทาง
นอนหลายฝันหลาย
โอ้ยเนาะ ว่างวดบางหนึ่งอะเนาะปูเนาะเสียดาย
เสียดายช่วงวันแล้วออกแต่ทางหน้าบ่ช่วงวัน
เนาะออกแต่ทางหน้า
เออออกเออออกแต่ทางหน้า วันนี้สิออกทางหลังอยู่ดอกพี่วัน
ประมาณมือสุดท้ายที่ว่าปูว่าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเนาะ โอ้
ฉันจำมันก็บ่ได้ก็ยังว่า ส่วนมากเลขนี่ ส่วนมากเลขนี่ ฉันฉันบอกเรา มันที่เขาตั้งมันที่เขาตั้งงวดที่แรกเลยโอ้มันที่เขาตั้งเทียที่แรกเลย คันฝันบ่เทียต่อไปเนี่ยมันสิฝันลายไปซื่อเลย
อืม
คันเขาก็คือเขาตะตองงวดจังซี่ล่ะ
จะต้องว่าเล่นบ่ปู
อืม
ตาปูมั่นใจเล่นบ่
อืม
เก้าพันเปอร์เซ็นต์
เก้าพันเปอร์เซ็นต์นะปู
เอาเอาสามตัวลงเขียนสามตัวลง
ตามตัวตัวไหนปู
เดี๋ยวเอาเขียนเอา ห้าเก้าสอง เออมันก็ห้าห้าหนึ่งเก้านำ
อ่ะเก้าหนึ่งให้กะหาหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้า
หาหนึ่งเก้าเนาะปู
เออ ใกล้ตัวเดียวเนาะ
ใกล้ตัวเดียวจ้ะ
มันก็สองเออสามสองตัวก็เขียนเก้าศูนย์นั่นไหม
เก้าศูนย์ แต่ที่แน่ๆปูมักเก่าแห้งนะวันนี้เนาะ
เออมันก็เก้าห้า
เน้นตัวไหนปู
คนเรื่องเล่นก็เล่น
เก้าสอง
เรือสองตัวต้องเทิงเลย
ตัวหนึ่งเก้าสอง
นี่เนาะ เน้นตัวนี้เนาะ
เออ
สองตัวนี้เนาะปู อืม
เรา อันฟันเห็นไกลเคยหมันน้ำอยู่เลย
มันยังไม่มาปู
เนี่ย
อืมนั่นดิก็ห่วงก็ห่วงเอาออกออก
อืม
แต่ว่าห่วงว่าไก่มันก็โอ้โยกโอกรถ
อืม
ที่ไปได้อยู่กับปูงวดนี่เนาะ นั่นเห็นบ่สองเที่ยล่ะ
งวดวันหนึ่งงวดวันหนึ่งก็เขาให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เลยก็เลยตัดออก
อืม
เลขเจ็ดต่อก็เลยจงมาแต่เจ็ดแปด
<laughs> ก็เลยบ่ถูกจำติ
ก็เลยว่าติ
โอ้ถึงเนาะ
หนึ่งสี่ก็ดันไปออกก็ทางหลายยันแต่บ่ได้ออก
<laughs>
โอ้ บอกว่า นี่เราเพิ่นว่านี่แข่งหาบกล้าแข่งกันได้เด้ แข่งโศกแข่งวัฒนานี่แข่งกันบ่ได้เด้
อืม
แม่นอยู่
แม่นอยู่เจ้าค่ะ
นะคะ
หาบกล้านี่มึงเอาหางละสิบเดียวนั่นกูก็เดียวได้คือกันแล้วล่ะ อ่า เมื่อกี้รถแห้งบ่ร้อยเศร้ากูขี่ได้คือกันร้อยเศร้า ตอนนี้แข่งโศกแข่งวัฒนาเนี่ยมันแข่งกันบ่ได้เพิ่นว่า
ค่ะ
ยก
อืม
ยกกับโศกกับวัฒนาแล้วกับดวง พระกุศลทำบุญได้หลายไว้
ค่ะ
นะฮะพระหาเจ้าก็ จักมืออ่อนตีนอ่อนตัวถ้าตีนอ่อนตัวอ่อนแต่มือก็พอละ
เจ้าค่ะ
อ่า เอาถ้ามันรับ
ค่ะ
ถ้าดูร้ายจะอายไม่ออกปะ
โอ้ย
ค่ะสรุปเนาะค่ะเนาะ ปู่สำนักสงฆ์นะคะงวด หนึ่งงวดสิบหกกันยายนหกสี่นะคะเนาะ ก็ให้มาที่หาเก้าสองนะคะเนาะห้าหนึ่งเก้านะคะเนาะสามตัวนะคะ ส่วนสองตัวให้ที่เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าศูนย์เก้าห้านะคะ เนาะก็ฝากท่านผู้ชมเบิ่งเป็นแนวทางนะคะเนาะสำหรับงวดนี้นะคะ ปู่ก็ให้เขามา แล้วนะคะงวดวังหันเนาะ ค่ะก็ฝากท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับตัวเลขนกกันมีมาฝากแค่นี้แล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้พ้อๆกันในคลิปหน้านะคะลำลำเรื่อยๆมันๆไปนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชม เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ